สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หนูจะมาสอนวิธีการถักกระเป๋าลูกน้อยนะคะ เป็นการถักกระเป๋าเหรียญโปรยทานชวนฝันนะคะ ที่มีหลายรูปสีของกระเป๋านะคะ ก็คือจะเป็นกระเป๋าลูกน้อย แล้วก็มีก้นตั้งได้นะคะ ใส่เหรียญลงไปอันนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าเหรียญโปรยทานชวนฝันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันนะคะ วันนี้แม่หนูจะมาสอนวิธีการถักกระเป๋าลูกน้อยนะคะ โดยวิธีง่ายไม่ยากมากนะคะ ใช้สำหรับงานประดิษฐ์ทั่วไปหรือว่าจะการหารายได้นะคะ ถักเป็นงานขายเพื่อสร้างรายได้ของเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะคะ อุปกรณ์ของแม่หนูที่จะมีนะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะ ก็คือจะมีเข็มอย่างนี้นะคะ เข็มของแม่หนูจะมีเบอร์สามกับเบอร์สี่ แต่วันนี้แม่หนูจะเลือกเบอร์สี่ขึ้นมาถักกระเป๋าน้อยอันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีเหรียญนะคะ ที่เราจะใส่ลงไปในกระเป๋าเพื่อจะทำเป็นกระเป๋าโปรยทานนะคะ ถักเหรียญโปรยทานอันนี้ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ ไว้ใช้ตัดไหมนะคะ แล้วก็มีไหมพรมนะคะ ไหมพรมอันนี้แล้วแต่ว่าใครจะชอบยี่ห้อไหนก็ไปหาเลือกใช้เลือกซื้อกันดูตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อันนี้เราก็จะหยิบปลายไหมขึ้นมานะคะ หยิบขึ้นมาแล้วเรามาทำเหมือนการผูกเชือกหนึ่งครั้งนะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการล็อกไหมหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือเราก็จะใช้เข็มทางด้านเบอร์สี่นะคะ ตักลงไปตรงที่เราเตรียมไว้เสร็จแล้วเราก็ล็อกไหมหนึ่งครั้งอย่างนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ถักโซ่ขึ้นไปสามครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ พอสามแล้วเราก็ให้ขมวดหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ไปที่ไหมอย่างนี้เราก็ตักลงไปในช่องที่เราทำเอาไว้นะคะ แล้วดึงขึ้นมามันจะมีไหมทั้งหมดสามเส้นอย่างนี้นะคะ ให้เราขมวดปลายไหมทีนึง แล้วก็ตักขึ้นมาสอง แล้วก็อีกทีนึง ตักขึ้นมาสอง มันก็จะครบทำเป็นรูปตัว F อย่างนี้ ทำไปทั้งหมด สิบห้าครั้งนะคะ หนึ่งครั้งแล้วก็จะเป็นสองครั้งสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้ก็ได้ทั้งหมดเก้าครั้งแล้วนะคะ ก็จะเป็นสิบครั้ง สิบเอ็ดครั้ง สิบสองครั้ง สิบสาม สี่ จะครบสิบห้าครั้งแล้วนะคะ พอครบสิบห้าครั้งแล้วเราก็จะอย่างนี้นะคะ จะได้อย่างนี้มา ให้เราดึงปลายไหมที่เราเก็บไว้อย่างนี้นะคะ ให้มันเข้ามาให้ติดเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ หนึ่งครั้ง แล้วเราก็จะเก็บไหมให้เป็นรูปกระเป๋านะคะ เราก็ใส่ไปตรงโซ่ หัวโซ่ครั้งที่สามที่เราทำไว้อย่างนี้นะคะ เราก็ดึงออกมาเลย แล้วก็อย่างนี้เลยนะคะ คือการเก็บอย่างนี้ก็คือจะได้หนึ่งครั้ง คือจะเป็นก้นกระเป๋า แล้วเราก็ถักขึ้นไปโซ่ทั้งหมดอีกสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะคะ พอสักขึ้นไปสามครั้งแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาตักครั้งที่หนึ่งนะคะ จะเป็นตัว F แล้วเราก็ถักครั้งที่หนึ่งต่อไป สิบหกครั้ง รวมเป็นสิบหกครั้ง คือเป็นที่เราถักมาโซ่ขึ้นมาสามครั้งนะคะ แต่ว่าเราตักอันนี้ไปทั้งหมดสิบห้าครั้งนะคะ ให้ครบหนึ่งรอบ เราก็ทำอย่างนี้ไปทั้งหมดสามรอบนะคะ อันนี้คือรอบที่หนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เก็บ ไหมตรงนี้นะคะ ตรงหัว เป็นครั้งที่สอง เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาขึ้นมา อีกสามครั้ง เป็นโซ่สามครั้งก่อนนะคะ สามครั้งแล้วเราก็ ถักลงไป อีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้พอครบแล้วเราก็มาเก็บ รอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักขึ้นไปอีก หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วเราก็ทำรอบที่สามนะคะ อันนี้จะรอบที่สามแล้วก็จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราถักแถวที่สามใกล้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้พอเสร็จเรียบร้อยเราก็เก็บ ไหมนะคะ อันนี้คือเราจะได้กระเป๋าแล้วนะคะ อันนี้ มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บกดตรงแบบว่า ก้นกระเป๋าก่อนนะคะ เรามาเก็บ อันนี้เราดึงไหมออกมาก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันรูดออกจากกันนะคะ เราก็จะขมวดเข้ามาหนึ่งครั้ง เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเก็บ อย่างเงี้ยค่ะ พอทำแบบนี้นะคะ อย่างนี้ แล้วเราก็ ใส่ลงไปเพื่อดึงให้ไหมมันติด นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายไหมออก สักครึ่งหนึ่งนะคะ พอเรียบร้อยแล้วทีนี้นะคะ เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ จะทำการ เก็บปากกระเป๋า เราก็ใส่เหรียญลงไปหนึ่งเหรียญนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งเหรียญอย่างนี้นะคะ ใช้เหรียญใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บปากกระเป๋า เราก็ตัก ตามหัวโซ่อย่างเงี้ยค่ะ แบบล้างออกมาเลย คือตักแบบนี้เลยนะคะ ตักสักประมาณสามครั้งอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักโซ่อีกหนึ่งครั้ง ตักลงไปตรงข้างกระเป๋าอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ถักหูกระเป๋า นี่ อันนี้คือเราทำปากกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ไม่ให้เหรียญร่วงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่ไปทั้งหมด สิบห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า ครั้งนะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็นหูกระเป๋านะคะ หูกระเป๋าเราก็ดูแล้วเราก็ตักลงไปตรงข้าง อย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมา อย่างนี้มันก็จะได้หูกระเป๋า เราก็จะตักไปตรงข้างอีกทีหนึ่ง เพื่อพลิกหูกระเป๋าให้มันอยู่คงที่นะคะ อันนี้เราก็จะได้ละหนึ่งขาเนี่ย แล้วเราก็ดึงขึ้นมาอีกหนึ่งที ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ เราก็ตัดไหม แล้วก็ดึงไหมออกเลย ดึงไหมออก ทีนี้เราก็จะมาเก็บปลายไหมนะคะ อันนี้เราก็จะได้รูปกระเป๋าที่เป็นทรงตั้งแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บไหมก่อน เก็บปลายไหมนะคะ เราก็ดึงลงมาตามเส้นของเขาเลยนะคะ นี่อีกดึงสองทีกันโหกันแบบว่ามันหลุดนะคะ แต่ว่าเราล็อกไว้แล้วมันไม่หลุด แต่ว่าเราเก็บให้มันเรียบร้อยอะค่ะ เสร็จ อันนี้นะคะ ของเราก็จะเสร็จแล้ว มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ทำให้เหรียญเนี่ยมันอยู่ข้างใน แล้วก็ตั้ง ตั้งแบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่หนูด้วยนะคะ วันนี้ละแม่หนูขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ